สวัสดีจ้า พี่น้องปองไปสุผู้สุคน มาพบพ้อกับช่องมาดามฝรั่งขี้นก ทางฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อ กะ มื้อนี้มันเป็นวันอิหยัง วันพฤหัสพี่น้อง วันพฤหัส เลิกงานแล้ว ได้โทรศัพท์อันใหม่มาเว้ามาละศูนย์ศูนย์พี่น้อง โทรศัพท์ใหญ่ อัปโหลด บ่เข้าใจเฮ็ดหรือบ่เป็นพี่น้อง อัดวิดีโอสองรอบ ก็บ่สามารถสิโหลดลงใน YouTube ได้ มาดามก็เลยเอาแท็บเล็ตอัด แต่ว่าโทรศัพท์อันเก่า อันตัวนี้ของ iPhone น่ะ มาดามถอดซิมออก ว่าจะเอาให้พ่อใหญ่ใช้มาดามสิใช้เครื่องใหม่เนาะ เฮ้อมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง อันนี้ก็กำลังสิ เอ่อเฮ็ดคลิปในแท็บเล็ตลองเบิ่งเด้อค่ะ คันมันบ่ได้ก็เบิดปัญญาค่ะ จักสิเฮ็ดแนวใด มันบอกว่าโหลดบ่ได้ไฟมันใหญ่เกินไปพะนะโทรศัพท์อันนี้ บ่เข้าใจคือกัน รอให้ลูกมาบอกอยู่ลูกบ่ทันว่างอยู่พี่น้อง มาดามสิมาเว้าเรื่องให้ฟังว่า ชีวิตมาดามต่อจาก สามอาทิตย์มาอยู่ฟินแลนด์กลับไปอยู่บ้านแล้วจั่งใดต่อเนาะพี่น้องเนาะ มาดามก็ได้ อ่าวีซ่าอีกพ่อใหญ่เลาเฮ็ดจดหมายเชิญไปอีกค่ะ ได้วีซ่าอีกสองเดือนเนาะสองเดือนแล้วพ่อใหญ่ก็เลาก็เลยบอกว่า อ่า ให้เธอไป จัดเตรียมเอกสารไว้เด้อ ให้เอาเอกสารมานำ เอกสารในที่นี้ก็คืออั่น ใบรับรองโสดพี่น้อง อันมาดามก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็นจั่งใดใบรับรองโสดน่ะ เพิ่งรู้ว่ามันมีว่าเขาต้องใช้เวลาสิมาแต่งงานกับฝรั่งอะพี่น้อง อืมมาดามก็เพิ่งรู้ ไปอำเภอไปอำเภอที่อยู่เนาะอยู่สมุทรปราการไปอำเภอ ไปแล้วไปแจ้งเขาว่ามาขอใบรับรองโสด เขาละว่า เขาค้นประวัติแล้วเขาบอกคุณหย่าน่ะ คุณก็ต้องมีใบหย่ามาให้ฉันพะนะ ฉันจั่งสิออกใบนั้นให้พะนะ เอ้า ใบหย่าก็บ่มีแล้วมาดามนั่นสีกมุ่นอุ้ยปุ้ยแต่มื้อหย่ากันแล้วเนาะ สีกมุ่นพังอะยะตืบพร้อม ก็เลย คุณหย่าที่ไหนคุณก็ไปยื่นคำร้องที่นั่นขอค้นว่าซั่น อ๋อ กลับไปอุบลพี่น้อง ไปอุบลไปอำเภอเขื่อง อำเภอเขื่องในเนาะ ไปขอค้นเพิ่น ไปขอค้นไปขออิหยังเพิ่นเรียบร้อยก็ได้มา ก็เอามาแปลเอกสารค่ะ เอาใบหย่าน่ะมาแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เอาแปลเอาใบนี้ไปยื่นที่อำเภอบางเสาธงหม้องเก่าอีก เพราะว่ามาดามอั่นมามาอยู่ทะเบียนบ้านอันใหม่เนาะ มา อ่า มาอยู่ทะเบียนบ้านอ่าสมุทรปราการพี่น้อง ทีนี้ก็เฮ็ดแปลภาษาแล้วเรียบร้อย ช่วงว่างช่วงที่รอวันบินเนาะ มาดามก็ไปวัดค่ะ ไปวัดหลวงพ่อโต ไปบนหลวงพ่อโต จำได้ตอนนั้นบนไข่ร้อยเก้าสิบเก้าฟองพี่น้อง อยากให้ฝรั่งมาแต่งงาน ว่าเขาสิแต่งงานกับเฮาจริงบ่อิหยังซี้เนาะ เสร็จแล้วก็ไป ไปวัดหลวงพ่อโสธร ไปวัดอ่าวัดสมานนารี มีคนเพิ่นบอกว่าให้ไปกระซิบหูหนู หนูนี่ศักดิ์สิทธิ์แรงบอกเพิ่นต้องการอิหยังว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้เฮาสมปรารถนา มาดามก็ได้ไปกระซิบบอกเพิ่นเนาะว่าฝรั่งคนอยู่ฟินแลนด์ ติดต่อกัน อยากให้เขามาขอ อยากให้เขามาแต่งงาน คันคันคันได้สมดังปรารถนาแล้วน่ะจะพาเพิ่นมา มาไหว้มาวัดนี่ล่ะก็ว่ามาทำบุญทำหยังว่าเนาะ มาดามก็ มาดามเชื่อค่ะ มันเป็นความเชื่อเนาะผู้ใดบ่เชื่อก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ มาดามก็ได้อย่างใจหวังเนาะพ่อใหญ่เลาก็ อ่า ส่งอ่า อิหยังล่ะ อีเมลลิงก์ลิงก์สำหรับตั๋วเครื่องบินเนาะพี่น้อง ตั๋วเครื่องบิน มันได้สองเดือน มาดามก็ไปค่ะ เดินทางมาฟินแลนด์ มาอยู่ฟินแลนด์ได้อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง พ่อใหญ่เลาก็เลยพา พ่อใหญ่เลาก็เลยพาไป จดทะเบียนสมรส ตอนแรกเลาบอกมาดามว่าเราจะแต่งงานกันวันที่เท่านี้เท่านี้ อื้อ มาดามดีใจพี่น้อง ป๊าดสิได้แต่งงานกับฝรั่งสิได้ใส่ชุดขาวขาวเข้าโบสถ์นี่มโนไปแล้วเดะมโนว่าแต่งงานกับฝรั่งมันต้องเป็นแบบนี้ มาดามน่ะมโนไปเองพี่น้อง วันนี้นี่ก็ต้องใส่ชุดขาวๆงามๆจ้ะได้ช่อดอกไม้ว่าเดะว่า มันบ่แม่นบัดแต่ฮอดมื้ออีหลีน่ะ อันก็เลยถามเลาว่าฉันจะใส่ชุดไหนทำไมไม่เห็นคุณพาฉันไปซื้อชุดนี่ว่านะ อ้าวชุดคุณมีอยู่แล้วนะ ต้องซื้อหรอกชุดนั้นสวยว่าซั่น อยู่ไส ชุดแดงพี่น้องชุดแดงที่เป็นชุดงานหมั้นน่ะโอ้ยอยากให้ โอ้ยบ่ได้ดังใจหวังพี่น้อง ว่าสิแต่งชุดงามๆสวยๆถ่ายรูปแปะข้างฝาใบบักใหญ่ บ่แม่นพี่น้อง ชุดแดง ชุดแดงก็ช่างเถาะไปพี่น้องจดทะเบียนกันแล้วก็เลาก็พามากินข้าวกินหยัง คนในหั้นเขาก็ เขารู้ว่าเราบ่มีญาติพี่น้องไปเนาะไปกันสองคนพ่อใหญ่กับมาดาม เขาก็มาถ่ายรูปเขาก็ถ่ายรูปเฮ็ดเฮ็ดให้ว่าซั่นเถาะแล้วก็ อ่า อ่าหลังจากที่จดแล้วพ่อเฒ่านี่เลาน่าสิเป็นนายอำเภอหรือนายทะเบียนหรือหยังซักอย่างเนาะเลาก็มา อ่าเฮ็ดให้เรียบร้อย ออกมา อยู่ได้อาทิตย์หนึ่งนั่นแหละพี่น้องไปจดทะเบียนกัน ที่เราต้องทำอย่างเงี้ยเพราะว่า คุณจะเข้ามาอยู่สองเดือน แล้วคุณก็จะได้กลับไปอีกนะ เพราะคุณไม่มีคุณไม่ได้แต่งงานกับคนที่นี่ระบางสิ อันนี้ถ้าเราแต่งงานกันคุณสามารถอยู่ที่นี่ได้ อยู่ที่นี่ได้หนึ่งปี แล้วคุณก็ต้องให้เขาไปต่อวีซ่าพี่น้อง ต่อวีต่อต่อวีซ่าอยู่นี่ล่ะ ถ้าอยู่แล้ว ครบหนึ่งปีก็ไปต่อก็สิได้อีกห้าปีพอครบห้าปีแล้วมันก็สิได้ยาวไปเลยพี่น้อง ได้เป็นยาวไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็มาดามน่ะก็ได้เป็นยาวไปแล้วพี่น้องได้อยู่นี่ล่ะ เป็นคนอยู่นี่ล่ะ มีชื่อมีอิหยังอยู่ในทะเบียนราษฎร์ของเขานี่ล่ะค่ะ เขา search หาปุ๊บเขาก็จะพ้อชื่อเฮานามสกุลนี้นามสกุลนั้นก็อยู่ปีแรก ปีแรกที่อยู่กับพ่อใหญ่น่ะบ่ได้อยู่ในเมืองพี่น้อง อยู่ในอยู่นอกเมือง อยู่เมืองคุรุ มันมันอาจสิเป็นว่าอำเภอเล็กๆโอ้ก็บ่แม่นเนาะน่าสิตำบลน้อยๆเล็กๆน้อยๆอยู่ไกลๆพู้นล่ะพี่น้องในป่าเนาะ มาดามก็อยู่กับพ่อใหญ่ ปีแรกก็คือเราบ่ได้เรียนพี่น้องเฮาเฮาคือบ่ได้เดะพี่น้องถ้าอยู่ในประเทศเขา คือเราสิมาคิดง่ายๆคือมาดามก่อนคิดก่อนที่สิมาอยู่เมืองนอก คิดง่ายๆพี่น้อง ไปทำงานฉันไม่ต้องการพูดกับใคร ฉันจะทำงานอย่างเดียว ฉันบ้าพลัง มันบ่แม่นพี่น้องเราต้องฟังคำสั่งจากเขา เขาเว้าอิหยังเราต้องฟังให้รู้เรื่องพี่น้องบ่ได้เทิงภาษาอังกฤษบ่ได้เทิงภาษาฟินแลนด์ มันบ่ได้พี่น้องมันยาก ยากในการดำรงชีวิต ในการทำงาน ในการเว้ากับผู้คน แม้กระทั่งเวลาเราเจ็บป่วยเราไปหาหมอเราก็จั่งต้องเว้ากับเขา แต่เราเว้าบ่รู้เรื่อง เขาจะถามเราเดะ คุณต้องการล่ามไหม เขาสิว่าจั่งซี้ มาดามน่ะต้องการตลอดล่ามพี่น้อง มาดามมาอยู่นี่ มาดามผ่าตัดหลายเทื่อพี่น้อง นับนับเทื่อบ่ถ้วนเนาะ จากแรกๆผ่ามือพี่น้องผ่ามือผ่ามือผ่าข้อมือผ่าฝ่ามือสองข้างมาอยู่นี่ผ่าตัดทั้งหมดมือเด้พี่น้องหกเทื่อใส่ล่าม เทื่อแรกกับเทื่อที่สองเทื่อต่อไปบ่ต้องใส่แล้ว อืม เขารู้แล้วว่า อ๋อ เป็นคนไทยเป็นต่างด้าว อืมผ่ายามวางยาเขาก็สิมาบอกเราแนวนั้นแนวนี้เออเราเข้าใจเขาเราน่ะพยายามเข้าใจ เขาก็พยายามเข้าใจสิ่งที่เราสื่อสารกับเขา คันใช้ล่ามเสียเงินบ่บ่บ่ได้เสียเงินล่ามพี่น้อง รัฐบาลเขา อ่า จ่ายให้เนาะพี่น้องเนาะล่ามน่ะ ล่ามเป็นฝรั่งเฒ่าๆเดะพี่น้องเฒ่าเฒ่าเว้าไทยเก่งขนาด อืมงึดหลาย ฝรั่งมายิ่งเฒ่าเว้าไทยเก่งมากเลย และมาดามก็อยู่ ปีแรกอยู่บ้าน เข้าป่าเก็บบลูเบอร์รี่ เก็บเห็ด เอาไปหาขายพี่น้อง เอาไปหาขายไปฝากน้องคิดน้องคิดแล้วมีร้านค้าอยู่ในตำไปเด้เนาะเราก็ เอาไปฝากเล่าให้เราไปขายในแต่แต่ก่อนเราบ่ทันเฮ็ดร้านค้า เราเอาไปขายในตลาดพี่น้องตลาดสดเนาะมาดามกะ ไปฝากเล่าขาย ก็ได้หลายๆก็ให้พ่อใหญ่ตีรถมาเมือง จากจากหม้องที่อยู่แต่ก่อนเนี่ยมันห่างกันหกสิบห้ากิโลพี่น้องเท่าสิมาฮอดเนาะ มาดามก็ไปหาเก็บหลายๆสะสม อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอามาส่งเขา ก็ได้เงินพี่น้อง ได้เงิน มันเป็นเงินหลายสำหรับเฮา แต่มันก็บ่หลายสำหรับฝรั่ง เพราะว่า กว่าเฮาสิตักได้ถังหนึ่งกว่าเฮาสิมาทำความสะอาดนี่ มันก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงค่ะแม่นอยู่มีแต่คนบอกว่าเขามาเก็บเขามาเก็บอ่า อ่าบลูเบอร์รี่ที่ฟินแลนด์หรือว่าสวีเดน เขาได้เงินแสนเงินสามแสนสี่แสนกลับบ้านแม่นค่ะเขาเจ้าไปแต่ตีสามตีสี่ เขาเจ้าตักโดยบ่ต้องทำความสะอาดตักตักใส่สอบใส่สอบเข้าโรงงานใหญ่พี่น้องสั่งเป็นกิโล กว่าสิได้นอนบัดนี้สี่ห้าทุ่ม เพราะเขาสินั่น คือเขาต้องแบกมันมันคนที่มาเก็บ เก็บผลไม้นั่นอย่าคิดว่าได้ง่ายๆเด้อค่ะยากคือกัน ยากเมื่อยคือกัน มาดามก็อยู่ปีแรกปีสองปีสองค่อยเริ่มไปหาหม้องเรียนพี่น้อง หาหม้องเรียนแบบบ่ต้องจ่ายเงินหม้องเรียนฟรี ห่อข้าวนั่งรถไปนั่งรถไปในเมืองไปเรียนเรียนภาษาพี่น้องก็เอ๋ยก็ไก่ใหม่เลย A B C D ใหม่ใหม่ๆเลย เริ่มต้นแบบนั้นพี่น้องมาดามน่ะอยู่อยู่ปีหนึ่งปีสอง ปีที่สามมาดามได้โรงเรียน ได้โรงเรียนอ่าบ่แม่นโรงเรียนอันนั้นเด้อันนี้เป็นโรงเรียนที่รัฐบาลหาให้เฮาพี่น้องคือเฮาต้องเรียน เริ่มต้นแรกเลยค่ะไปเรียนหนังสือพี่น้อง ก็ไปพ้อคนไทยตอนมาอยู่ปีแรกปีสองบ่พ้อไผไปพ้อคนไทยนี่แหละพี่น้องไปพ้อคนไทยน้องคนไทยเพิ่นก็ฮักกันเท่าคุมื้อนี่ล่ะ ฮักกันมีหยังกินก็แบ่ง ส่วนมากน้องเขาจะแบ่งมาให้มาดามนี่ล่ะมาดาม <laughs> น้องเขาขนาดเขาซื้อทุเรียนซื้อหยังเขามาแบ่งมาดามตลอดเด้ คนเฮาอยู่เมืองนอก มันก็เหมือนตัวคนเดียวเนาะพอได้มามาเจอน้องเจอหมู่แบบนี้เฮาก็รู้สึกว่าเออ เฮามีคน อืม เขาเอิ้นอิหยังอะ บุญผลามันอยู่มาใส่กันมันค่อยได้พ้อกัน ก็ฮักแพงกันค่ะกับเด็กน้อยซุมนั้น มาดามอยู่มา ได้ไปเรียนไปเรียนภาษาไปเรียนอันนั้นแหละ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดามสิบอกให้ฟังด้วยว่าชีชีวิตที่อยู่กับพ่อใหญ่น่ะมันเป็นจั่งใดแหน่ มันลำบากบ่ มันเป็นแนวใด สิมาเว้าเรื่องผิดกันกับพ่อใหญ่ให้ฟัง มาดามได้กระเป๋า เมียบ้าละเด้อว่าซั่นนะ คลิปหน้ามาดามสิมาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง คลิปนี้มาดามขอจบไว้แค่นี้เพราะว่าบ่อยากยาวมันโหลดบ่ได้พี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชมมาดามเว้าเนาะค่ะเนาะ อ่า หากคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์มาดามในเด้อจ้าฝากช่องน้อยๆนี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำในเด้อบ๊ายบายจ้า พบกันคลิปหน้านะคะ